ทีนี้เดี๋ยวมาทำเรื่องปิด modal อีกนิดหนึ่ง เมื่อ double click ถ้า double click ที่ตัวไอ้จางๆนี่ให้มันปิดตัวนี้ด้วยเนาะโอเคมาต่อกันนะ ทีนี้เราได้เราคลิกไปที่ table แล้วเราเปิด modal เพิ่มละ ทีนี้เดี๋ยวเราพอมันเปิด modal ปุ๊บให้มันโฟกัสที่ตัวนี้เลยนะ check box ตัวนี้เลยก็ไปที่ show modal ใช่ไหม activity input dot focus โฟกัสไหมไม่โฟกัส ให้ modal โชว์ก่อนแล้วค่อยโฟกัส โอเค ถ้า modal โชว์ก่อนค่อยโฟกัสถึงจะได้นะเห็นไหมโปรแกรมแบบ ทีนี้เรามาใส่ css ของ table กันดีกว่า โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะทำให้ตัวไอ้นี่มันแสดงเป็นเป็น display flex นะเรียงต่อแถวกันก่อนอ่ะแล้วผมทดสอบ timeline อืม ตอนนี้ทดสอบ timeline มันต่อท้ายนะ เดี๋ยวเราปรับคอนเทนเนอร์ใหญ่ตอนนี้นะ ที่ครอบสองอันนี้อยู่ ปรับให้ display เป็น flex ก่อนขึ้นมาอย่างบนละอ่า justify content center นะ แล้วก็ align item เป็น flex start ให้มันอยู่จุดเริ่มต้นเสมอนะ มันจะไม่ได้ไปอยู่ตรงแบบ จะอยู่ข้างบนเสมอนะ ถ้าเราใส่เป็น center เนาะ มันจะไปอยู่ตรงกลางเนี่ยนะ ไม่เอานะแต่ให้มันอยู่ด้านบนเสมอก็ flex start โอเค แล้วผมอยากเว้นช่องว่าง ระหว่าง table กับ timeline สัก gap ยี่สิบพิกเซล ให้มันเว้นกัน แล้วก็เมื่อหน้าจอเล็กนะ ให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะ ให้เนี่ยตกไปอยู่บรรทัดล่าง โอเคทีนี้เดี๋ยวมาปรับสไตล์ table กันต่อดีกว่าอ๋อดับ อืม อันนี้คือให้มันเวลา table มันโดนบีบนะ ให้มันมี scroll bar นะแบบโซ่นะเนี่ย พอมันโดนบีบให้มันเป็น scroll bar แนวนอนได้นะเซตเป็นหนึ่งไว้ ใส่ background color background ให้เป็น white นะสีขาว แล้วก็ max สูงสุดได้หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะว่าเราจะมีสองกล่องใช่ไหม เดี๋ยวเราจะแบ่งแบ่งกล่องเป็น table เป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแบ่งกล่องไทม์ไลน์เป็นสี่สิบนะ ก็ padding ทุกด้านทุกอย่างสิบก็เอา margin ขีด top สักสิบ ให้มันห่างจากด้านบนสักสิบนะ ใส่ box shadow ให้มันแหละ box shadow ผมก๊อปมาเลย มันก็จะได้ box shadow ไปละก็ใส่ border radius ขอบมนสักสิบนี่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ปรับตัว dog table นะ ปรับตัว table ให้เป็น width เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ border collapse ก็ ที ดี ด้วยปรับ ที เอช แล้วก็ ที ดี ด้วย ปรับให้ padding ทุกทุกด้านสิบ ข้อความทุกอย่างอยู่ตรงกลาง ก็ border สีเทาๆเนี่ยเราก็จะได้เส้นตารางแบบนี้มานะไอตัว collapse นี้มันทำอะไรใช่ไหม มันก็คืออ่าลองเอาออกเนี่ยพอเอาออกปุ๊บตารางเส้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยเราลดให้มันเหลือเส้นเดียวนะ ใช้ border collapse เออให้มันสวยๆเราจะทำรูปภาพให้เป็นวงกลมนะ ให้เป็นวงกลมแล้วก็ต้องปรับ width and height ของกับมันก่อน ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อน แล้วก็ใส่ border radius ปรับให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนี่โอเค ทีนี้ภาพมันจะยืดยืด เราก็ใช้คำสั่ง object fit and cover ไปนี่ภาพได้อัตราส่วนละเดี๋ยวต่อไปเราปรับ css เป็นอ่าพอเราเอาเมาส์ไปเลื่อนผ่านแถวของมันอ่ะ ให้มัน background ของแถวเปลี่ยนเป็นสีเทาๆนะก็อยู่ใน class dog row ก็อีกอันหนึ่งเมื่อเรา hover อ่ะให้เปลี่ยนสี background background เป็นสีเทาๆ ใช้เนี่ย ก็ปรับเมาส์ให้มันเหมือน cursor เป็นนิ้วทิ่มๆนะมาเหมือนกดได้นะ cursor pointer นี่ปึ๊บอ่ะ โอเค ทีนี้เมื่อจิ้มเสร็จผมจะให้มันเป็นสีฟ้านะทำยังไง เราต้องไป control ที่ javascript นะเดี๋ยวเรามาเขียน css กันอ่า dog row ผมก็ใส่ class selected เข้าไปนะใส่ class ก็คือ dog row แล้วก็มี class selected อยู่ด้วยนะ มันถึงจะมีผลนะอ่าผมก็จะเปลี่ยน background เปลี่ยน background เป็นสี แล้วก็ตัวอักษรที่อยู่ในแถวให้เป็นตัวหนานะ เดี๋ยวผมลองไปเขียน javascript ก็คือเมื่อคลิกที่แถวก็คืออยู่ในฟังก์ชัน selected dog นะ เมื่อคลิก selected dog เสร็จให้ทำอะไรล่ะ ก็คือให้แถว add class เข้าไปใหม่นะ add อ่า add class selected เข้าไปนะก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค ทีนี้ เห็นไหมมัน ทีนี้มันต้องลบออกก่อนด้วยนะ ต้องลบ สีออกก่อนที่จะคลิกใช่ไหม เพราะว่าพออะไรอย่างนี้เรามันจะค้างเป็นสีนี้ไปเลยนะ table body ของเรานะ ตัวไหน นี่ตัวนี้ งั้นผมไปประกาศเป็น ข้างบนนี้เลยละกัน จะได้ใช้ทีเดียว กด แต่มันคลิกให้มันคุมอย่างนี้แล้วกด เอฟ สอง แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น นี่ปะ เช ถ้าผมมาเลือกหา card dog row นะ แล้วก็ วนวน card dog row ทั้งหมด แล้วก็ ลบคาร์ดออกไปนะ ทุกแถวเลย dot remove remove selected ออกไป ได้เลย อ๋อ ผมผิดตรงนี้เอง จริงๆ แล้วมันเขียนอย่างนี้ได้ละแบบที่เขียนเขียนไปที มันมีหลาย row มันต้องใช้ query selector all อืมมันถึงจะใช้ dot for each ได้ไหม ไม่เร็วละ คลิก นี่ คลิกปุ๊บไฮไลท์แต่พอคลิกแถวอื่นปุ๊บ อ่า อันอื่นต้องไม่โดนไฮไลท์นะ โอเค แต่ว่า ตรงนี้ผมเขียนผิด ผมต้องใช้ font weight สิ อ่าเนี่ยผมอยากให้มันเอ้ผมเปลี่ยนตรง ตรงนี้เป็นคลิกดีกว่า ปิด modal นะ พอคลิกที่สีดำจางๆ แล้วให้ปิด modal นี่กองสีเป็นตัวนาแหละ ได้ table สวยๆแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มกิจกรรมกัน อ่ะ กดบันทึกกิจกรรมแล้วเพิ่มลงไปนะ เราจะเก็บกิจกรรมลง local storage นะ โอเค มาทำกัน ปุ่มนี้นะ เดี๋ยวผมสั่งให้เมื่อเมื่อปุ่มนี้คลิก ให้ไปเรียกฟังก์ชัน save activity อย่างนี้นะ อ่าให้ผมไปสร้างฟังก์ชันข้างล่างเนี่ยนะ ฟังก์ชัน save activity ในอย่างแรกเลยก่อนจะเซฟได้ผมว่าต้องเช็คก่อนว่า หมาที่เราเลือกอะไม่ใช่ null นะ ถ้าเป็น null แล้วกัน ถ้าเป็น null ให้ alert โอเค แล้วก็ไอ้ค่าเนี้ยตัวระบุกิจกรรมของหมาเนี่ยต้องเลือก ทีนี้กิจกรรมของหมาเราเก็บไว้ที่ตัวแปรนี่นะ dot value value นี่นะทีม ใส่นี่แหละ emoji อ่ะ นี่นะ ถ้าเขาไม่ได้ก๊อปตรงนี้ ให้มันขึ้นเนี่ย อะไรประมาณนี้ อ่า แล้วก็พอมันขึ้นเสร็จนะ ให้ cursor ไปโฟกัสที่เทคนี้ให้เลยนะ โอเค ก็ dot focus อ่ะ นี่นะ โอเค ต่อไปเป็นการบันทึกข้อมูลลง local storage นะ เดี๋ยวเราดึงข้อมูลอ่า diary เดิมที่อยู่ใน local storage ก่อน get item เราจะดึง diary เดี๋ยวฟังก์ชันนี้น่าจะได้ใช้อีกเยอะผมไปสร้างไว้ก่อนเลยดีกว่า get dog diary return ก็ดึงขึ้นมาต้องแปลงให้เป็น JSON ก่อน ก็ต้องมาวนหาค่า max ของ diary แล้วบวกเข้าไปหนึ่งเหมือนเดิมนะ ก่อนจะบันทึกนะ เหมือนที่เราเคยทำกับพวกไอ้หน้าก่อนๆหน้านี้นะ ประกาศ ใส่อันนี้เพิ่มด้วยถ้าดึงดึงแล้วไม่ได้ เป็น array เปล่าๆโอเคอ๋อดีถึงนะ ก็ถ้า d จุด id มากกว่า นี่ผมผิดนะ นี่เดี๋ยวผมใส่เป็นโซนก่อน ถ้าเกิดอันนี้ id มีค่ามากกว่า max id ก็ให้เก็บลงไปที่ max นะ โอเค แล้วก็เพราะว่าเอานี้ไปแตกฟังก์ชันนะอย่างค่า diary เข้ามา อ่า ผมเช็คเตือนดีกว่า ถ้าเกิด diary ไม่มีนะ diary dot length length เป็นศูนย์ก็คือไม่มีข้อมูล diary อยู่ให้ max id เท่ากับ max id บวกหนึ่งนะ ถ้าไม่มี diary ของเดิมเป็นศูนย์เอามาบวกหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งโอเค แล้วก็ return max id เลย โอเค แต่ถ้าไม่ได้ศูนย์ก็จะวิ่งไปต่อเลย แล้วก็ไปวนเข้า loop เดิม แล้วก็ไป return ออกตรงนี้ก็จะได้ค่า max id ที่มากที่สุดโอเคเหมือนที่เคยทำเนาะแล้วเราเดี๋ยวเรามาเรียกใช้ตรงนี้ ทีนี้เราได้ max id เราต้องไปสร้าง object ใหม่ก่อน ผมใช้ list ใช้ชื่อตัวแปร new entity แล้วแล้วก็มี id ของ diary นะก็เท่ากับต้องเอาค่า max ที่สุดมาบวกหนึ่งอ่ะแล้วก็มี dog id แล้วกัน อันนี้ dog id เราเก็บไว้ในตัวแปร selected dog นี่แล้วนะ นี่ได้เลยแล้วก็ dog name ก็อยู่ในนี้เหมือนกัน name ก็ dog image ก็อยู่ใน select นี่ผิดตรงนี้ต้องตรงนี้นะ แล้วก็ activity ก็เอาค่ามาจากตัวนี้เอามาจาก text box นะโอเคแล้วก็ time อ่าวันเวลาก็เอามาจาก activity time dot value นะมันจะได้เป็น object ใหม่ ทีนี้เราก็ต้องเอา object ใหม่นี้ไปยัดเข้าไปข้างในตัวนี้นะ dog diary ที่เป็น array เลยโอเค ก็ diary dot put พอยัดเข้าไปปึ้งทีเนี้ยไอ้ array มันสามารถใช้ได้สองอย่างนะ ถ้าเป็น put เนี่ย มันจะเป็นการใส่เราไปเพิ่มนะสมมติว่า array เรามีอยู่งี้นะ เรามีอยู่หนึ่ง สองใช่ไหมถ้าเราใส่คำสั่ง put ลงไป put สามลงไป ผลลัพธ์จะได้เป็นหนึ่ง สอง สามอ่า แต่ถ้าเราใช้หนึ่ง สอง แต่ถ้าเราใช้คำสั่งนี้เข้าไป unshift นี่ แล้วเราใส่สามเข้าไป เราจะได้เป็นอย่างนี้สามแล้วก็หนึ่งแล้วก็สองอ่า unshift จะเป็นการใส่เข้าไปใน array แต่จะเอาไปแทรกข้างหน้าสุด put จะเป็นการเอาไปต่อท้ายที่สุดอ่าประมาณใช้ไหนก็ได้ อยู่ที่ว่าเราต้องการข้อมูลแบบไหน อันนี้ผมใส่ไหนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปแสดงไทม์ไลน์ตรงนี้แบบเรียงตามวันที่และไม่ได้ใส่ใจเลยแหละว่าจะใส่ยังไงโอเคก็ยัดลง local storage นะก็ local storage dot set item key dog diary นี่ไปสร้างฟังก์ชันดีไหมนะอ่ะสร้างอะไรก็ได้ สร้างเป็นฟังก์ชัน set dog diary โอเค ทีนี้จะเซตได้ก็อย่าลืมว่าต้องเป็น JSON string ก็ string ครอบเข้าไปอ่าเปลี่ยนอะไรเป็น JSON โอเค แล้วก็เรียกฟังก์ชัน set dog diary แล้วก็โยน diary ตัวนี้ลงไปทีนี้ก็จะได้เก็บเป็น local storage แล้วเมื่อบันทึกเสร็จ พอบันทึกปุ๊บเนี่ยเราต้องเคลียร์ค่า input สองอันนี้นะแล้วก็เคลียร์ให้เป็นค่าว่างซะเท่ากับค่าว่างนี้แล้วก็นี้ค่าว่างโอเคโอเคเสร็จทำอะไร render timeline ก็คือแสดงข้อมูล timeline ที่ถูกเพิ่มเข้าไปนะใช่เอาแค่นี้ก่อนแล้วมาดูว่าใน local storage มีไหมอ่าเราจะเพิ่มของอ่านี่ dog diary ของเดิมเราเคยมีอยู่ในเบราว์เซอร์แล้วนะเอาเราลบทิ้งไปปุ๊บไปเลยอ่ะลบไปโอเคทีนี้เราเราเพิ่มใหม่เลยเอามาชีตบันกับเราเพิ่มอ่าไปว่ายน้ำอ่ะแล้วเราเรียกวันที่วันนี้แหละเขาเรียกตอนสักสองทุ่มอ่ะนี่โอเคอ่ะเพิ่มไปมีคีย์ใหม่ขึ้นมานะ dog diary ได้ข้อมูลอะไรบ้างครบไหมเนี่ยได้มาหนึ่งแถวแล้ว ไอ ดี ที่สองนะอย่าลบใหม่สิวะอ่ะเพิ่มใหม่ เอ๊ะทำไม ไอ ดี มันได้เป็นสองอะ ไอ ดี ของ Diary ควรจะได้เป็นหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่มีนะตรง Max ไอ ดี เรา อ๋อ ผมมาบวกหนึ่งตรงนี้ตลอด อ่า ถ้าอย่างนั้นใน Max ไอ ดี ตรงนี้เรา อันนี้เราไม่ต้องบวกหนึ่งนะ เรา return ค่า Max ไอ ดี อย่างนี้เลย โอเค อ่ะ เอาใหม่ delete ไหม เพิ่มไหม ว่ายน้ำเลือกวันนี้ตอนสองทุ่มปุ๊บ ได้ ไอ ดี เป็นหนึ่งแหละ ทีนี้ถ้าเราเพิ่มอีกใช่ไหมเราเพิ่มอีก ไอ ดี ก็ควรเป็นสองนะ นอนหลับว่ายน้ำตอนสองทุ่มนอนหลับตอนสามทุ่มแล้วกัน ถูกนะ activity ไอ ดี เราได้เป็นสองมาตัวที่หนึ่งชีตบอลเวลานี้ถูก โอเค อ่า เราได้ข้อมูลใน local storage มาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาแสดงกัน